สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้นะครับโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์และโรงกลึงสันติการช่างตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่นะครับ FTR 1854X นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Predator Super Gen T นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทฟาร์มเทคนะครับ ตัวนี้นะครับขายแบบระบบเงินผ่อนนะครับให้กับสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับสาขาอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลูกค้าใช้เงินดาวน์เท่าไหร่หรือผ่อนเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับว่าจะใส่รถไถรุ่นไหนนะครับไปโอเคครับ ครับโรตารี่ตัวนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับที่สาขานะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับนี่นะครับสาขาหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ เรามาทำการส่งนะครับ วันนี้นะครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับเห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ ท่านที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้นะครับ ครับเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับ ว่าใส่รถไถรุ่นไหนครับไป ครับทางร้านเรานะครับมีบริการใส่รถให้กับลูกค้าได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจให้เราใส่ให้นะครับแล้วก็ประกอบให้นะครับ เพื่อพร้อมใช้ปั่นในวันนี้เลยนะครับ
ครับ
ลูกค้าใช้ปั่นนะครับ
ใส่เลยครับ
นี่ทีมงานเรากำลังประกอบให้กับคุณลูกค้านะครับทีมงานเราเนี่ยพี่เบิร์ดตัวใหญ่ของเรานะครับ ช่วงนี้มากับเราประจำในทุกๆเส้นทางนะครับ นี่ครับ FTR 1854X ตัวนี้นะครับใส่กับรถไถคูโบต้า L5018 SP นะครับใส่ได้นะครับ L5018 SP นะครับใส่ได้นะครับ L50 นะครับใส่ได้ สวัสดีครับพี่ครับ ครับ FTR 1854X ตัวนี้นะครับ ส่งให้กับพี่สุรเชษฐ์ต้นแปะนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอหนองบัวแดงหรือจังหวัดชัยภูมินะครับเรามาบ่อยมากนะครับ FTR 1854X ตัวนี้นะครับคุณพี่ใส่กับรถไถรุ่นไหนครับ
L50 ครับ
L5018 SP นะครับเป็นตัวนี้นะครับคุณพี่ตะกล้องครับ นี่นะครับ L5018 SP ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่คูโบต้านะครับ L45 L47 L50 L5228 ใส่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นยันมาจะเป็น ยันมา49 หรือ 51 ใส่ได้นะครับ นี่นะครับเป็นคูโบต้านะครับ นี่เลยครับผมขออนุญาตสอบถามสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่ครับได้เบอร์โทรของเรามาจากช่องทางไหนครับ
YouTube ครับ
ดูใน YouTube เนาะ
ครับ
ครับตัวนี้นะครับพิเศษหน่อยนึงนะครับ คือคุณพี่นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามเนาะคุณพี่จัดไฟแนนซ์ที่สินเชื่อศักดิ์สยามสาขาอำเภอหนองบัวแดงเนาะ
ครับผม
ครับจัดไฟแนนซ์คุณพี่ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ครับ
20,000ครับ
เงินดาวน์20,000นะครับจัดไฟแนนซ์38,500นะครับเบื้องต้นราคา58,500นะครับคุณพี่ โรตารี่ฟาร์มเทคจัดไฟแนนซ์จัดได้จริงเนาะ
ครับผม
จัดได้จริงซื้อจริงขายจริงส่งจริงได้เนาะ
ครับ
ครับผมมาส่งโดยไม่ต้องมีมัดจำเนาะครับพี่
ครับ
พอมาถึงกำหนดเวลาปุ๊บมาส่งได้เลยเนาะ
ครับ
ครับเรื่องผ่านก็มาส่งได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำเรื่องการใช้งานและเรื่องการรับประกันนะครับ ในทุกครั้งนะครับที่เรา มาส่งนะครับ เราจะการใส่คลิปไปนะครับ เพื่อเป็นการรับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับ ครับเริ่มต้นจากทางด้านนี้ก่อนก็ได้ครับพี่ครับ ทางด้านนี้นะครับเป็นห้องโซ่นะครับเป็นโซ่เบอร์120นะครับเบอร์120แบบข้อหนาเบอร์120แบบข้อหนาแบบทั่วไปนะครับมีวิธีการใช้งานหรือการบำรุงรักษาติดไว้ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับเป็นน้ำมันเกียร์เบอร์140นะครับ
ครับ
เบื้องต้นนะครับเติมน้ำมันเข้าด้านนี้นะครับครับมีจุดมีรูระบายอากาศออกนะครับไม่ให้มีอากาศภายในนะครับระบายอากาศออกกันซีรั่วได้ดีนะครับแล้วก็ถ่ายออกจุดล่างสุดนะครับถ่ายนี่ครับ
ครับ ครับผม
ถ่ายจุดล่างสุดเติมถึงระดับนี้ตัวนี้เราเปิดออกนะครับเติมถึงระดับนี้ถือว่าใช้ได้แต่ตอนนี้บริษัทเติมมาเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ขาสกีปรับตั้งได้นะครับพี่อยากเอาลึกเอาตื้น
ครับ
ปรับได้นะครับพี่ตอนนี้ผมปรับมาให้เรียบร้อยนะครับขาสกีนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งแรงนะครับทนทานนะครับของบริษัทฟาร์มเทคเลยนะครับ มาต่อกันที่ฝาท้ายนะครับฝาท้ายเป็นรูปตัว S นะครับปั่นได้ทั้ง นาและไร่นะครับดินแห้งหรือดินน้ำปั่นได้นะครับเราสามารถยกขึ้นได้เป็น90องศาได้นะครับเพื่อเลื่อนสลักตัวนี้ขึ้นนะครับ ดูปรับตั้งได้หลายระดับ
ครับ
นะครับ ดูปรับตั้งได้หลายระดับ นะครับ ขาสกี ขาสปริงนะครับปรับตั้งได้ระดับขาฝากระโปรงนะครับหนา2ชั้นนะครับชั้นแรกจะเป็นแผ่นใหญ่ชั้น2จะเป็นแผ่นเสริมตรงขาสปริงเพื่อการแตกครับเรื่องการรับประกันนะครับส่วนหนึ่งนะครับผมจะ ส่งคืนบริษัทนะครับพี่ครับอีกส่วนหนึ่งผมจะเก็บไว้ให้กับคุณพี่
ครับ
นะครับเพื่อเป็นการรับประกันคุณพี่เก็บไว้ดีนะครับเพื่อเป็นการรับประกัน1ปีจากทางบริษัทเราจะเขียนไว้ให้ทุกครั้งนะครับเรื่องของแถมนะครับแถมนะครับคุณตากล้องครับไม่ใกล้นะครับของแถมนะครับแถมของแถมครบนะครับ แถมยอยนะครับแถมสลักครบทั้ง3นะครับแถมสลักครบทั้ง3แถมเสื้อจากทางโคกหินตั้งต้อง1แทรกเตอร์1ตัวนะครับแถมเสื้อจากทางบริษัทฟาร์มเทค1ตัวนะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับเลือกใบรับประกันนะครับให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับท่านใดนะครับเห็นคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับท่านใดสนใจโรตารี่นะครับฟาร์มเทคนะครับเงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับเช่นตัวอย่างเคสนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศ นะครับสินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศท่านใดอยากสอบถามว่ามีสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านหรือการจัดแบบไหนผ่อนแบบไหนโทรมาสอบถามเราได้นะครับเบอร์โทร 0831294255 0802013156 นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับโรตารี่ใครเสียโรตารี่ใครพังไม่อยากซ่อมนะครับหรือซ่อมไม่คุ้มนะครับซื้อได้เลยนะครับ มีแบบเงินผ่อนได้แล้วนะครับครับผมขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับพี่ เห็นโรตารี่ฟาร์มเทคและ ทางร้านเรามาส่งรู้สึกประทับใจยังไงบอกได้ครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจว่า
ครับ
ผมแนะนำเป็นยังไงครับได้ดีไหมครับ
ดีครับดี
เข้าใจง่ายเนาะ
ครับเข้าใจง่ายครับ
ครับเข้าใจง่ายแนะนำเข้าใจง่ายแล้วก็มาส่งแบบไม่ต้องมีมัดจำเนาะเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับลูกค้าก็ไว้ใจนะครับ
ครับ
จัดไฟแนนซ์การเกษตรได้จริงเนาะครับโทษนะครับแถวนี้ ทำเป็นงานไร่หรืองานนาครับ
ทั้งไร่ทั้งนาครับ
ทั้งไร่และนาเนาะ
ครับ
ไร่จะมากกว่าเนาะ
ไร่มากกว่า
นาทำพอจะได้กินเนาะ
ครับ
เพราะที่อยู่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับจะเป็นเขานิดๆนะครับจะเป็นไร่ซะมากกว่านะครับ ครับวันนี้ขออนุญาตขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ